สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงนะครับประมาณ9โมงผมอยู่ที่ ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัด เป็นตลาดสดเทศบาลตำบลแชบารีนะครับ เป็นตลาดนัดวันเช้าวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่ประมาณ6โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ก็เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าผมตื่นตี 4นะครับ ก็ ตอนตี 5ผมได้ไปทดลองขาย น้ำอ้อยนะครับ ที่ในหมู่บ้านของผมเองครับ แต่เมื่อเช้ามันหนาวครับ มันหนาว ผมนั่งอยู่ถึงประมาณ7โมง 7:40นะครับตั้งแต่ ตี 5ถึง7:40นะครับ ก็ปรากฏว่า4ขวดครับ <laughs> ขวดละ10ก็ได้4ขวดมันหนาวจริงนะครับ มันหนาวเมื่อเช้าไม่มีใครซื้อเลยนะครับ วันอื่นวันก่อนผมไปนั่งประมาณชั่วโมงครึ่งก็ได้เกือบ200นะครับก็แสดงว่าอากาศมีผลต่อการค้าขายแน่นอนนะครับสำหรับน้ำอ้อย วันนี้ผมจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมไปถึงเมื่อกี้นะผมตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมมาถึงเมื่อกี้นะผ่านไปไม่ถึง20นาที ผมขายได้100วันนี้นะครับ ขายได้150แล้ว <laughs> อากาศมันเริ่มร้อนแล้วสวัสดีครับ ขวดเล็ก10บาทครับ ขวดเล็ก10บาท อุ้ย ขวดเล็ก10บาทขวดใหญ่20เอาขวดเล็กใช่ไหมครับผม เอาหลอดไหมครับ เอาขอบคุณครับ ครับลูกค้ามาซื้อแล้ว <laughs> พอดีเลย นี่ครับบรรยากาศวันนี้ก็มัน มีเนี่ยทาง มิซูนะครับร้อยเอ็ดเขาได้มาจัด เรียกว่าส่งเสริมการขายนะครับตามที่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดนัดนะครับ นี่โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะ ตามฟุตบาทตรงนี้ ที่ผมอยู่ก็คือที่เดิมครับเนี่ย หน้าสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอโพชัยนะครับนี่ครับร้านผมเหมือนเดิม ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วน่าจะมีคนมาซื้อ <laughs> แดดเริ่มแรง อากาศเริ่ม มันเริ่มร้อน บางคนก็บอกมันร้อน อากาศไม่ดีเดี๋ยวแต่ผมอะดี <laughs> แต่เราอะดี ถ้าเราขายของที่เกี่ยวกับการ ขายพวกน้ำพวกอะไรพวกเนี้ยดีนะครับ ยิ่งร้อนยิ่งดีนะครับ ไม่เครียดครับไม่เครียดเมื่อเช้านั่งอยู่นั่งได้40 บาทก็ไม่เครียดครับ แต่เหงา <laughs> ครับนี่ฮะ บรรยากาศนะครับ วันนี้ เป็นตลาดที่สองนะตลาดแรก ครับครับ มี10 บาท20 บาท แล้วก็แก้ว20ครับ เอาไป
เอา20 บาทเลยครับ
20 บาทนี่แก้วหรือขวดครับ
เอาขวดเลยครับ
ขวดเลยใช่ไหมได้ครับ เอาเย็นๆนะครับ 20 บาทครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้ามาซื้อครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเราเพราะว่า วันนี้ขายของไม่ได้เลยนะครับ วันนี้อากาศเย็นมากขายของไม่ได้เลย วันนี้ก็ ขอให้ได้บ้าง จุนเจือครอบครัวครับ ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ บรรยากาศนะครับ เป็นครับเพื่อนๆวันนี้ ใครที่เพิ่งตื่นนอนนะครับก็อาจจะได้ดูคลิปผมไปแล้ว <laughs> ผมลงตั้งแต่ตี 5นะครับตี 5กว่า แล้วก็จะมีคลิปที่ผมไปถ่ายเมื่อ2 วันที่แล้วยังไม่ได้ลงก็เลยลงไป เกี่ยวกับการชำอ้อยนะครับก็ เข้าไปดูกันได้นะครับอันตรงไหนที่ เป็นประโยชน์ก็ เอาไปทดลองใช้นะครับ ก็ จุดประสงค์ที่ผม ทำคลิปลง YouTube ก็นี่แหละฮะเพื่อ ให้คนอื่นที่ยังอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับก็ ไปเริ่มศึกษาเริ่มทดลองทำ เริ่มศึกษาจากคนที่ ทำก่อนแล้วนะครับการปลูกการขายอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ ได้เริ่มทำมาแล้วนะครับเริ่มทั้ง มีทั้งการปลูกด้วยการปลูกการดูแลแล้วก็เรื่องของ การขายนะครับ ผมจะพยายามทดลองขายทุกที่นะครับ ทุกที่ว่าที่แบบเนี้ยมันขายได้ไหมที่เขาบอกว่ามันขายไม่ได้ผมไปขายมาแล้วนะ งานวัดกลางคืนเนี่ยมันขายไม่ได้ ผมไปขายมาแล้วสรุปมันก็ขายไม่ได้จริงๆ <laughs> นั่งแต่5 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งขายได้200คนซื้อน้ำไม่ได้ซื้อน้ำอ้อยซื้อแต่น้ำแอลกอฮอล์ เอาว่ากันนะครับ ทุกอย่างมันต้องลองนะครับ ชวนคุยครับตามภาษาผมคุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ อย่าว่ากันนะ <laughs> ครับสวัสดีครับ น้ำอ้อยครับ อ้อยคั้นสด ขวดเล็ก10 บาทขวดใหญ่20ครับแล้วก็แก้วละแก้ว20 บาทครับ เอาแก้วใช่ไหมครับ เอาแบบ ขวดใช่ไหมเดี๋ยวเอาเย็นๆอันนี้มันไม่เคยผมตักมันแดดมันส่องแล้ว ครับ 20 บาทขอบคุณมากนะครับเอาหลอดไหมครับ
สิแซ่บ เอาดอกหลอด
หลอดด้วยหลอดก็มีครับ พี่จะกวาดเร็วแท้
ฮะ
กวาดเร็วแท้
เพราะท่านกวาด
ฮะ
ตอนบ่ายพุ่น
โอ้นึก
กวาดถนนเส้นนี้อยู่
โอ้
อันนี้ก็กวาดตอนบ่าย
ครับ
ขายของอยู่นะ
ครับ เมื่อเช้าไปนั่งตลาดนัดในหมู่บ้านนั่งแต่ตี 5ถึง 7:30หนาว หนาวมาก <laughs> มีซื้อขายได้4 ขวดมีใครซื้อน้ำอ้อยกินหนาวกัน หนาวมันหนาวตอนนี้มันแดดมันเริ่มส่องมันเริ่มนั่นละ ขอบคุณครับเราผมทิ้งให้ก็ได้ครับ วันนี้เหมือนจะคนพลุกพล่านกว่าศุกร์ที่แล้วหรือเปล่า
มันหน้าหนาวคนก็ซื้อของ เสื้อหนาวเสื้อหยัง
แมน <laughs> ซื้อเสื้อผ้าใส่ ครับบรรยากาศครับอันนี้เป็นพี่ที่กวาดถนนนะครับก็อยู่ตรงนี้ฮะเทศบาลผมก็อยู่แถวนี้ฮะเจอกันประจำนะครับ คุ้นเคยกันดีนะครับ เห็นหน้าค่าตากันแล้วไม่รู้จักชื่อนะไม่บางครั้งการสนิทสนม มองตาสื่อสาร ไม่รู้จักชื่อแล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะเราก็คุยกันได้ อยู่ด้วยกันได้นะครับ เชื่อไหม ผม รู้จักกับพี่คนหนึ่ง ประมาณเดือนกว่าแล้ว2 เดือนแล้วเจอกันบ่อยมากคุยกันอย่างดีเลย แต่ผมไม่รู้จักชื่อเขา <laughs> ครับไอ้ ขวดเล็ก10 บาทครับขวดใหญ่20แล้วก็อันนี้เอ้ยนี่ขวดใหญ่20แล้วแก้ว20ครับ
เอาขวดใหญ่กว่านี้
ขวดใหญ่คนหนึ่งฮะเอาเย็นหรือไม่เย็น เย็นนะครับ เย็นอยู่ในถัง20 บาทครับ ต่อมานะครับ มันหมานมันหมานเด้อวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้เป็นวันที่ดีของผมบ้างขายของไม่ได้มา2 วันแล้ว วันที่เป็นตลาดนัดคลองถมก็ โหขายได้น้อยมากนะฮะ คนเดินเยอะมากแต่ไม่มีใครซื้อครับ เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ อากาศมันเริ่มเย็นด้วย4 วันนี้มาอากาศมันเริ่มเย็นนะครับยอดขาย ตกปุ๊บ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 เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดู คลิปต่อไปนะครับ อ้าวพอดีมาลูกค้ามาซื้อ น้ำอ้อยขวดเล็ก10 บาทครับ ขวดใหญ่ใช่ไหมฮะครับผม ขวด20ครับ แบบแก้วก็มีนะครับ20 บาทครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอเป็นวันที่ดีขอให้เป็นวันที่ดีหมัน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  วันนี้ก็ชื่นใจครับวันนี้ น่าจะมาตรงนี้น่าจะได้200 กว่าบาทแล้ว ก็ โอเคครับไป เฮ้ยไม่ใช่ดิ200ยังไม่ถึง300เพิ่งมาเมื่อกี้นี่นะครับ ลมแรงมากครับเนี่ย เต็นท์โยกเต็นท์สั่นเลยนะครับผมต้องเอาถังน้ำแข็งทับไว้นะ ไอ้ร่มไม่ใช่เต็นท์เอาถังน้ำแข็งทับไว้นะครับ ป้ายก็เริ่มโยกแล้วเดี๋ยวต้องหาวิธีให้มันยึดติดกับดีๆแล้ว ก็ตามหน้างานนะครับผมก็ปรับตัวไปเรื่อยนะครับ ปรับตัวไปเรื่อยเพราะว่า มันคือตลาดนัดนะครับมันคือตลาดนัด มันสามารถไปจัดนัดได้ที่ไหนก็ตามนะครับ พื้นที่แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะเราต้องปรับตัว วันนี้มีตลาดตรงนี้ผมก็จะรู้ว่าผมต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับแต่ถ้าไปจัดร้านที่ ตลาดนัดที่เป็นในเมืองนะที่เช่นคลองถมหรือพื้นที่ที่มัน สามารถกางเต็นท์ได้แบบให้มันดูดีดูสะอาดตานะก็ ใช้เป็นเต็นท์นะครับแต่เราก็จะขนอุปกรณ์ไปค่อนข้างเยอะหน่อยวันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็มีที่ใหญ่สุดก็คือถังน้ำแข็งกับถังน้ำแข็งมันต้องไปทุกวันอยู่แล้วนะครับถังน้ำแข็งแต่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือยาวที่สุดคือเนี่ยร่มนะครับ มันจะมีปลายของด้ามร่มที่มันโผล่ออกมาจาก หลังกระบะผมส่วนหนึ่งนะประมาณเมตรหนึ่งเพราะว่า มันยาวนะครับมันยาวกระบะผมมันเป็นรถ4 ประตูนะมันไม่ใช่แคปหรือเป็นตอนเดียวนะครับมันบรรทุกได้น้อย นะครับ โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆชาวอ้อยคั้นน้ำนะครับขายดิบขายดีนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมก็ต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะครับ ใครที่อยากจะ เริ่มทำอาชีพนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับคลิปจากเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube นะครับแล้วก็เก็บไปทดลอง ทำนะครับ ไหนที่คิดว่ามันสามารถทำได้จริง ไม่ขายฝันนะครับก็ ลองทำดูนะครับมันต้องลองครับมันต้องลองทำด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่าอะไรจริงไม่จริง มันอาจจะจริงในสิ่งที่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนำลง นะครับสำหรับเขานะครับแต่ว่า เราไม่ได้ไปขายในที่เดียวกับเขาเราไม่ได้ขายในบริบทเดียวกับเขาเป๊ะๆๆนะครับ เรามาขายในที่ของเราในที่ที่เราจะไปขาย มันต่างกันแน่นอนนะครับยอดขายเนี่ยมันต่างกันแน่นอน นะครับมันไม่แน่นอนเสมอไปนะครับเราจะยึดถือบรรทัดฐานของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะครับแต่ สำหรับผมนะผม ดูที่วิธีการครับดูที่วิธีการแล้วก็ หลักคิดที่ว่า ทำแบบนี้มันเหมาะกับเราไหมนะ เวลาเรามีพอไหมหรือกำลังทรัพย์ เรามีพอไหมเช่นบางคนเนี่ย ไปเช่าล็อกในปั๊มเนี่ยอันนี้ค่อนข้างแพงนะครับเป็นปั๊มปตท.ปั๊มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าผมจะทำนะแต่ ขอไปสอบถามล็อกก่อนว่ามันราคาแพงไหม เช่าหน้าเซเว่นอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ